สวัสดีครับทุกคนนี่ผมมีวิธีเปลี่ยนกรอง อากาศนะครับของ Isuzu ด้วยตัวของเราเองนะครับนี่กรองแท้นะครับ นี่อย่าปล่อยไว้นานนะครับ ไม่ต้องรอช่างนะครับทำด้วยตัวของเราเองครับ วิธีง่ายเปิดมาที่กิ๊บนี่ครับก็ยกฝาขึ้นนะครับ นี่ครับ ยกฝาขึ้นแล้วก็ถอดออกมานะครับ ง่ายๆเลยครับ นี่ก็ยกของเดิมออกมานะครับ นี่ฝุ่นเยอะมากๆเลยครับแบบนี้ไม่ดีครับทำให้เราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับผม นี่แล้วก็ใช้แอร์ กรองตัวใหม่เนี่ยครับ นี่ครับ นี่วิธีใส่ก็นี่ครับต้องดูตรงนี้นะครับนี่มันจะมีที่ล็อกนะครับนี่ใส่ไปด้านล่างฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับตัวล็อกตรงนี้นะครับเราต้องดูนะครับนี่ ใส่เข้าไปแทนที่เดิมนะครับ นี่ครับผม กดให้สนิทนะครับ แล้วปิดฝา ล็อกกิ๊บ นี่ ง่ายมากทำด้วยตัวของเราเองไม่ต้องง้อช่างอีกต่อไปครับราคาไม่แรงด้วยนะครับ เพื่อนคนไหนสนใจนะครับฝากแปะลิงก์ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือนะครับผมสุดยอดเลยครับ เก่าไปใหม่มาขอบคุณครับ นี่ครับทุกคนวันนี้มาดูวิธีเปลี่ยน กรองนะครับกรองแอร์นะครับสำหรับ Isuzu All New นะครับผมนี่ครับวิธีการง่ายๆนะครับ เปิดเก๊ะออกมานะครับนี่ก็จะมีน็อตอยู่นะครับผม นี่เราก็ใช้ไขควงนะครับนี่ไขออกไปเลยนะครับ นี่ รุ่นนี้จะมีกรองอยู่ใต้ เก๊ะอย่างนี้นะครับ นี่นะครับมีน็อตอยู่4ตัวนะครับ วิธีการง่ายมากเลยนะครับเปลี่ยนด้วยตัวของเราเองนะครับ ไม่ต้องรอไปเข้าศูนย์ไม่ต้องรอ ไปหาช่างนะครับราคาจะ แพงมากเลยนะครับ เราซื้อมาเปลี่ยนของเราเองนะครับราคาไม่กี่บาทนะครับหลักสิบนะครับนี่ครับเปิดมา ตรงใต้นี้เลยนะครับนี่กรองอากาศก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับโอ้โห อย่าปล่อยไว้นานนะครับ สกปรกมากครับผม เปลี่ยนของใหม่ไปเลยนะครับ นี่ราคาประหยัดด้วยนะครับนี่ ในสนใจนะครับผมจะแปะลิงก์ตะกร้าไว้ด้านล่างนะครับสำหรับเปลี่ยนแอร์ กรองแอร์นะครับนี่ครับ ยัดใส่เข้าไปแล้วครับนี่ ง่ายมากเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับแล้วก็แปะเข้าไปครับ ง่ายมากครับแล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ คนไหนสนใจมันจะแปะลิงก์ตะกร้าไว้ด้านล่างนะครับ นี่ครับ ง่ายๆทำด้วยตัวของเราเองได้นะครับ ไม่ต้องง้อช่างไม่ต้อง ไปจ้างที่ศูนย์นะครับ แพงมากๆเลยนะครับ เราสามารถเปลี่ยนเราเองได้ ในราคาหลักสิบนะครับ แอร์ก็จะกลับมาเย็นฉ่ำเหมือนเดิมนะครับ ยิ่งหน้าร้อนด้วยนะครับ ช่วยประหยัดน้ำมัน แล้วก็ทำให้แอร์เราเย็นสดชื่นนะครับ นี่ ฝากไว้ด้วยนะครับ ราคาไม่แรงครับผม ทำเองง่ายๆด้วยตัวของเราเองครับ ไม่ต้อง ง้อช่างง้อศูนย์อีกต่อไปครับผม นี่ เสร็จแล้วครับ ขอบคุณครับ เยี่ยมเลยครับ